เสาครับทำเสารั้วรีสอร์ท ของเหลือใช้ ของเหลือใช้ก็ท่อแป๊บเหลือใช้ เราก็เอามาดัดแปลงเทปูนใส่เหล็กแล้วทำเป็นรั้วได้ ของเรานวัตกรรมของเราคือ ใช้สิ่งที่ว่ามันไม่มีคุณค่าแล้วมาทำให้เป็นคุณค่า สิ่งเหลือใช้ของก็ซื้อ ของพวกปลาเที่ยวทิ้งเที่ยวฟังเราก็เก็บมา ดูแต่มีรอยต่อรอยอะไรของก่อน เราเก็บมาทำเป็นรั้วทำเป็นอะไร เนี่ยแบบนี้ดีเลยครับ เขาเรียกว่า ทำสิ่งไม่มีค่าให้เป็นคุณค่าขึ้นมาอย่าง
แล้วข้างใน อะไรหรือเปล่าเสีย
เทปูนครับใส่ปูนแล้วก็ใส่เหล็ก
อ๋อมีเหล็กด้วย
เหล็กสองหุ่นสองเส้น
โอ้ ก็จะแข็งแรงนะ แล้วเอาอะไรมาขึงระหว่างเสาเนี่ยฮะ
เชือกครับวัดระดับ ทำบ้างนะครับแล้วแต่ว่าวัดระดับ
นี่เสี่ยหมี จะทำพิธียกเสาลงหลุมครับ
ครับ
ยกบ่อยไหม
ยกไม่บ่อยครับนานๆที
ติดพุงป่ะ
ไม่ค่อยติดครับ
ต้องมีพิธีพราหมณ์อะไรหรือเปล่าเนี่ยห้อย
พิธีพุงหรือพิธีพราหมณ์
พวกกล้วยอ้อยอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ต้องมีครับพิธีพราหมณ์
มะพร้าวด้วย ไม่มีเหรอฮะ
ไม่มีครับอันนี้
อ๋อเหรอ
ขออย่างเดียว
ท่อง บทสวดอะไรหรือเปล่า
ไม่เห็นไอ้โหน่งมันรูดเสาแบบหมีรูดเสาได้ไหม
ไม่ได้ครับถ้ารูดเสาผมก็ตกปิ้งไปในน้ำแล้ว
ก่อนจะดังไงต้องรูดเสา
ครับผม
เหนื่อยแล้ว ต้นเดียวนี่นะหอบแล้ว
ใช่ ครับโอ้โห ร่างกายไม่ค่อยไหว
ถือไม้ด้วยถือไม้ร้องเพลงสายัน
ถือห้องเพลงใจยันอันนี้เป็นอะไรครับลูกเดือยใช่ไหมครับ
ใช่ข้าวฟ่าง
ข้าวฟ่างต้นข้าวฟ่าง ครับต้นข้าวฟ่าง โอ้ ต่อไปถ้าว่ากดไลค์เยอะๆกด Subscribe เยอะๆพวกผมจะพัฒนาเรื่องเสียง จะติดอะไรแล้วไมค์อะไรแล้วเขาเรียก
ไม่บลูทูธ
ไมค์บลูทูธตอนนี้ยังเสียงยังไม่ใช้ได้อยู่ลงทุนแบบเศรษฐกิจพอเพียงครับผม
งบยังไม่ถึง
ครับอย่าลืมช่วยกดไลค์ด้วยนะครับช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วย ขอบคุณมากๆครับ
เปิดเสียงหน่อยได้ไหม เปิดเสียง